อ่ะสบายดีพี่น้อง มาได้มื้อนี้กินยำปลาหมึกเนาะยำหนวดปลาหมึกกับไอทีเด้อ มื้อนี้ไอทีพาพี่พาน้องมากินนี่เนาะยำหนวดปลาหมึกเนาะ ยำหนวดปลาหมึกมาเฮ็ดป้าคัก อันนี้อ่ากินกับผักอันนี้เนาะผัก อันนี้จักผักหยังบ่ฮู้ไผฮู้บอกได้เด้อผักอีหยังวะเขาฮ้องว่าผักอีหยังนี่อันนี้หัวปีเนาะของแท้อันนี้ คักหัวปีนี้มักเลย แล้วก็อันนี้มะมะระมะระขี้นกเนาะมะระขี้ชนกเนาะขี้นกแล้วก็หอมแพรวเนาะผักสลัดก็มีเด้อ มาได้อกินนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ อันนี้เนาะเป็นข้าวปุ้นก็มีเนาะกินกับข้าวปุ้นเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเนาะมื้อนี้ หิวข้าวแฮง อืม อืมครับ หากก็ลองเฮ็ดครั้งแรกเนาะอันนี้หนวดปลาหมึก แซ่บเซ้ย อืม อืม เผ็ด อืม ปลาหมึกมันกรุบกรุบกรุบดีนะพี่น้อง นึกนึกนึกดี อันหัวปีเนาะ เป็นคนมักกินหัวปีเนาะเนี่ย ครับเนาะว่า อืม ครับ อันหัวปีนี่กินกับลาบก็แซ่บเด้อ ลาบเป็ดลาบหมูแซ่บหมดนะ มะระขี้นก ขมขม วิธีเฮ็ดเดี๋ยวสิลง YouTube เด้อใครอยากรู้ไปเบิ่ง YouTube เด้อ นี่เฮ็ดเองเนาะ อืม ขมปิ๊กพี่น้อง อืม ขมดี อืม อืม ครับ มื้อนี้หากไปตลาดมา คนหลายคนหลาย รถกับติดติด คนเขาไปซื้ออาหารมาตุนเนาะ ครับ อืม บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้ เคี้ยวยากเลย เอาแล้วแซ่บๆนำกันเด้อ อืม หัวปีนะไปเฮ็ดอ้อหลามก็แซ่บ กินกับลาบอีหยังก็แซ่บหัวปี เผ็ด อันนี้ที่ซื้อมา โลปลายเนาะ กิโลละสองร้อยเจ็ดสิบบาท แต่มันสดดีพี่น้อง จากตลาดสดๆเลยเนี่ย เผ็ด อืม ใส่มะเผ็ดหลายพด ผักอันเนี้ยอันนี้ก็แซ่บกับบูฮูซื้อมัน ใส่มะเผ็ดหลายเนาะ คนเสียงของบ้านคอยมะเผ็ดฮอด ห้องว่ามาเอื้อดเนาะ ภาษาบ้านคอยห้องมาเอื้อด เผ็ด ฮะแซ่บๆนำกันเด้อ นี่ผักสลัดเนาะ มันเป็นแบบ ซื้อมาจากเทสโก้เนาะ พระเจ้า ห่อจังซี่เรียบร้อยเนาะ กินบ่หมดก็รูดซิปได้ อันนี้ดี ปลอดภัย แซ่บท้องเลย แซ่บจนเหลียกแขนซอกพี่น้อง ผักแพรวเด้อ ใส่อบแซ่บผักแพรว กินกับอีหยังขาวๆนะได้หมด มา มีไผเคยกินบ่มาหัวปี จะออกก็แซ่บเนาะ เผ็ด ผักหลายๆแซ่บ เข้าไปรสบุตายดอกผักอ่ะ ข้าวปุ้นกับสดด้วยเนาะ อืม นอนรับได้มื้อนี้ โอ้ ท้องร้องแล้ว ลองให้กินเด้อ ไปพี่น้อง สบายดี